น็อตฝากระโปรงครับโอ้โหเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีนะครับดูตรงนี้ด้วยครับน็อตแก้มครับนี่ครับเดิมๆนะครับเสใสไม่ทำสีครับแล้วก็มาดูนี่ครับนี่เพจอยู่นี่ครับ เพจอยู่ครบนะครับทุกอย่างครบหมดห้อง สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเต็นท์วิทยานะครับจะมานำเสนอรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Nissan March นะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยมากครับสีฟ้าสดใสเลยครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวสเปคคร่าวๆเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับมาร์ชคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับออกห้างป้ายแดงอยู่ตรงที่ประมาณเกือบเกือบห้าแสนนะครับสี่แสนกว่าเป็นตัว E นะครับรุ่น E สภาพโดยรวมสวยมากครับตัวนี้จะเป็นปี สิบแปด จะมีไฟ daylight แล้วนะครับ การขับขี่ง่ายครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า ซีซีนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับประหยัดน้ำมันครับสเปคอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับเหมาะมากเลยครับกับการขับขี่ในเมืองนะครับขับไปจ่ายตลาดขับพารับลูกส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าจะเป็นนักศึกษาขับไปใช้งานไปโรงเรียนไปมหาลัยก็ได้นะครับคุ้มค่ามากครับ ขับทางไกลก็ได้นะครับประหยัดดีครับขับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างนะครับว่าคันนี้จะมีชนมีอะไรตรงไหนบ้างนะครับสภาพสีโดยรวมภายนอกภายในเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากฝากระโปรงสีฝากระโปรงกันนะครับอันนี้ครับ เม็ดสีนะครับดูเม็ดสีนะครับนี่ครับสีเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้ฝากระโปรงไม่เคยทำสีนะครับนี่ครับบางๆก้องๆใสๆนะครับ กันชนหน้านะครับ มีรอยถลอกจากสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่ครับ หน้าค่อนข้างสวยนะครับไม่มีรอยอะไรนะครับเดิมๆครับ กระจังหน้าเป็นตัว วี เป็นตัวใหม่นะครับ โฉมสุดท้ายนะครับมีไฟ daylight นะครับไฟหน้า ฝั่งซ้ายใสๆสวยๆนะครับปิ๊งๆเลยนะครับดูนะครับนี่ครับแก้มมาที่แก้มนะครับแก้มบางๆครับเดิมๆครับโอ้โหบางใสโรงงานเลยครับ ยางแม็กซิสนะครับยังใช้ได้อยู่อีกนานพอสมควรนะครับดอกยางยังลึกอยู่นะครับ มาดูกันที่ประตูต่อนะครับประตูครับบางๆใสๆครับชายล่างก็จะมีรอย เอ่อยางมะตอยบ้างเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเพราะคันนี้เพิ่งจะมาเลยครับ นี่ครับให้เห็นจะๆก่อนที่จะล้างเลยนะครับนี่ครับประตูหลังซ้าย สวยๆครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์กันถลอกจากโรงงานนะครับคันนี้ชายล่างประตูยังไม่เคยทำสีเลยครับเดิมๆหมดนะครับ แล้วก็มาที่แก้มหลังนี่ครับ แก้มหลังก็บางๆเดิมๆสวยๆเหมือน เหมือนกับฝากระโปรงนะครับนะกันชนหลังนะครับนี่ครับฝาท้ายสวยๆใสๆนะครับ ไหนดูนี่นะครับ หลังคาไม่มีรอยนะครับ มีแค่รอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะขัดสีให้อีกรอบนึงครับรับรองสวยใสแน่นอนครับ ไฟท้ายสวยๆใสๆครับไม่มีรอยหินถลอกไม่มีรอยแตกร้าวอะไรทั้งสิ้นนะครับกันชนฝั่งนี้ดูดีนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับฝาครอบนะครับจากโรงงาน สะโพก ขวาสวยๆครับบางๆใสๆนะครับประตูสวยๆใสๆนะครับนี่ครับสติกเกอร์โรงงานยังอยู่นะครับไม่เคยทำสีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ คันนี้สภาพดีมากครับบางๆใสๆเต้นเล่าครับแต่รถสวยๆเข้ามาขายนะครับช่วงนี้รถใหม่น้อยๆเท่านั้นครับคันนี้ก็วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับปีสองพันสิบแปดบางๆครับนี่ครับแก้มก็บางๆใสๆครับโอ้เคาะเจ็บมือแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างภายในครับว่า พวกรอยซีรอยอาร์คอะไรจะมีรอยแกะรอยถอดหรือเปล่านะครับไปครับไปดูกันเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างหลักกันนะครับว่าคันนี้โครงสร้างประตูซอกประตูตะเข็บประตูจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวสอนกันดูให้ด้วยครับไปในตัวเลยครับนี่ครับ ก่อนเราจะดูรถมือสองนะครับเราเปิดประตูครับดูซีลนี่พวกนี้ครับ ซีลยากันสนิมกันน้ำเนี่ยครับนี่ครับซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆเนี่ยลองเอาเล็บจิกลงไปดูนะครับจะรอยยุบนิดหน่อยแล้วก็เด้งขึ้นมาครับไม่แข็งไม่นิ่มจนเกินไปนะครับถ้าซีลแข็งนี้แสดงว่าเป็นเอาสีโป๊มาปั้นเอาครับอันนั้นคือทำมาแน่นอนครับไอ้เดิมๆโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับสวยๆใสๆนะครับแล้วก็ถอดกระดูกงูตรงนี้ดูนะครับดูรอยอาร์คนะครับว่ายังอยู่ครบไหม เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ สวยๆใสๆนะครับดูครับเม็ดอยู่ครบทุกอย่างนะครับโอ้โหคันนี้ใสจริงนี่ครับมาดูนี่หน่อยครับน็อตประตูครับ เห็นเห็นไหมครับ นี่อ่าดูนี่ก่อนดีกว่ากรประตูครับนี่ครับกรใสๆนะครับ กรใสสวยงามครับน็อตประตูอยู่นี่ครับนี่ครับไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับ เดิมๆต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้ามีรอยแกะมาแสดงว่าประตูอาจจะเปลี่ยนมาหรือทำมานะครับอย่าไปซื้อครับซื้อรถเดิมๆดีกว่าครับ มาดูบนส่วนประตูหลังขวานะครับนี่ครับ ซีลหลังสวยๆนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ แกะกระดูกงูดูนะครับนี่ครับโอ้โห รอยอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับไม่เคยทำนะครับคันนี้สวยใสปิ้งแน่นอน มาดูฝาท้ายกันครับ รถส่วนใหญ่ไม่ชนหน้าก็ชนท้ายครับนี่ครับดูนี่ก่อนเลยครับซีลก่อนเลยครับเหมือนเดิมครับถ้าชนมาซีลตรงนี้จะไม่อยู่ครับช่างจะแกะออกแล้วทำใหม่นะครับนี่ครับเดิมๆครับรอยอาร์คนี่อยู่ครบนะครับปึ๊บปึ๊บ อ่ามาดูนี่ต่อครับ ดูนี่น็อตครับน็อตสวยๆครับใสๆครับไม่เคยแกะไม่เคยทำสีครับ แล้วมาดูซีนี่มั้งครับด้านท้ายตะเข็บด้านข้าง เดิมๆก็เป็นแบบนี้ครับมีรอยตะเข็บแบบนี้นะครับไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำสีนะครับเดิมๆใสๆสวยมากครับอ่าดูฝั่งนี้ด้วยครับ นี่ครับเดิมๆสวยๆใสๆนะครับ โอ้โหคันนี้สภาพกริบจริงๆนะครับอ่าดูตรงนี้นะครับไม่มีรอยเอาของถลอกขึ้นลงเลยนะครับถ้าเราใช้งานมากๆนะครับจะมีรอยถลอกรอยขีดข่วนเยอะครับตรงนี้ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับพื้นท้ายสวยนะครับใสๆด้วยครับดูครับสวยๆใสๆจากโรงงานเลยนะครับ อ่ามาดูประตูหลังต่อครับ ประตูหลังนี่นะครับก็เหมือนเดิมครับดึงยางดูนะครับ ยางซีลประตูดูครับ นี่ครับรอยอาร์คตรงกระดูกงูอยู่นะครับครบๆสวยๆดูเม็ด เฮ้ยสวัสดีครับดูเอ่อซีล ซีลสวยๆใสๆนะครับ เดิมๆครับนี่ครับดูครับ เงาวิ้งวับนะครับเดี๋ยวดูฝาถังน้ำมันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดเลย นี่ครับเติมแก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ ได้นะครับเดิมๆครับไม่มีรอยทำสีนะครับใสๆครับยังไม่ล้างนะครับตรงนี้ อ่ามาดูประตูนี้ต่อครับ ประตูด้านคนนั่งนะครับอ่าดูซีลก่อนเลยครับซีลเดิมทุกจุดเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับสวยงามแน่นอนครับเรารับประกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวดูซีลนี้หน่อยครับ นี่ครับสวยๆใสๆเดิมๆครับ เยี่ยมมากเลยครับนี่ครับความประตู ขาวใสปิ๊ง นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าเครื่องยนต์ห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปครับ ไปครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะสอนดูให้นะครับดูแบบง่ายๆเลยครับ มีตาดูได้ทุกคนครับนี่ครับเราซื้อรถทั้งทีครับเราดูก่อนเลยครับนี่หัวน็อตครับหัวน็อตเดิมๆครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับไม่มีรอยไขไม่มีรอย ทำสีไม่มีรอยอะไรคือเดิมๆจากโรงงานนี่ครับสองตัวนี่ครับดูดีๆนะครับแล้วก็ดูซีลข้างๆนี่ครับเหมือนเดิมครับซีลเนี่ยสำคัญนะครับหัดดูให้เป็นนะครับ นี่ครับ ดูเป็นเมื่อไหร่เปิดเต็นท์รถขายรถได้เลยครับ นี่ครับดูสติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์ใสๆสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนี่ครับ ซีลสวยๆใสๆนะครับแล้วก็ดูนี่ครับน็อตฝากระโปรงครับโอ้โหเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีนะครับดูตรงนี้ด้วยครับน็อตแก้มครับนี่ครับเดิมๆนะครับ ใสๆไม่ทำสีครับแล้วก็มาดูนี่ครับนี่เพจอยู่นี่ครับ เพจอยู่ครบนะครับทุกอย่างครบหมดห้องเครื่องม้าเนี่ยห้องเครื่องกับสีภายนอกจะไม่เหมือนกันนะครับมันมาอย่างนี้ทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับซีลโรงงานอยู่ครบนี่นะครับ ซูมไม่ได้ทำสีดูคันหน้าหน่อยครับ คันหน้ารูกลมๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์อยู่บนสีนะครับไม่สีไม่มีแลบไม่มีรอยทำนะครับ นี่ครับรอยน็อตไม่มีแกะนะครับอ่าดูฝั่งนี้บ้างครับ น็อตสวยใสนะครับ ซุ้มล้อสวยนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับว่าเสียงเครื่องจะนุ่มนวลไพเราะขนาดไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ห้องเครื่องยนต์สวยๆใสๆครับฟังเครื่องครับ นิ่งๆนะครับไม่มีสั่นนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับพันสองร้อยห้าสิบซีครับประหยัดน้ำมันมากครับยี่สิบกว่ากิโลลิตรครับ เครื่องนิ่งๆครับแบตเตอรี่ใหม่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปเมื่อวานนี้ครับตอนซื้อมาครับแบตเก่าเสื่อมครับ แบตใหม่ใหม่ซื้อได้ยาวๆครับ แต่ครับเดี๋ยวเราไปลองดูสภาพภายในกันนะครับว่าจะสวยใสขนาดไหนไปเลยครับ นี่ครับเออมาดูภายในกันนะครับว่าคันนี้สภาพเป็นแบบไหนโอ้โหนี่ครับมาดูเบาะหน้ากันเลยครับ สภาพเบาะสวยๆใสๆนะครับผ้าสวยครับไม่มีฉีกขาดนะครับ เนียนๆเลยครับสภาพเหมือนแทบไม่ได้ใช้มาเลยนะครับคันนี้นะครับเบาะคนนั่งครับอ่ามาดูครับ รุ่นนี้จะยุบตรงนี้นิดนึงทุกคันครับเดี๋ยวเราจะจัดการเสริมให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สวยๆครับสภาพมาอย่างนี้อ่ามาดูเบาะหลังมั่งครับ นี่ครับสภาพเบาะหลังนี่ก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับสวยๆนะครับผ้าเบาะสวยครับหลังเบาะคนนั่งก็สวยครับหลังเบาะคนขับสวยครับพื้นพื้น ดูดีนะครับไม่มีรอย การใช้งานที่ทารุณโหดร้ายเลยนะครับใสๆมาเลยครับคันนี้เนี่ยเบาะสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในครับว่าตัวนี้ออปชั่นจะมีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ นี่นะครับออปชั่นคันนี้ก็เรียบๆง่ายๆนะครับมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับวิทยุก็เป็นสองดินนะครับ ฟัง ซี ดี ได้นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ แอร์แบบหมุนนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับนี่ครับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ ดูแลรักษาง่ายครับรุ่นนี้นะครับแอร์จะเป็นแบบ หมุนๆนะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้เดี๋ยวลองเปิดดูครับ นี่ครับ วิทยุเสียงดังดีนะครับ ออปชั่นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆครับนี่หลังคาครับสภาพหลังคาสวยๆนะครับ ไม่มีรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบการขับขี่นะครับว่าคันนี้จะขับแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวลองขับดูนะครับว่าคันนี้ สมรรถนะช่วงล่างเครื่องยนต์อัตราเร่ง เบรกจะเป็นไงบ้างนะครับเราถอยหลังก่อนนะครับ นี่ครับอัตราเร่งก็ เหยียบเข้ามาครับพุ่งดีนะครับ อัตราเร่งถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ เขียว ขับ เลยทางขรุขระก็โอเคนะครับ โช้คซับแรงกระแทกได้ดีพอสมควรเลยครับรุ่นนี้ ตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องของการประหยัดน้ำมันเลยนะครับนิสสันมาร์ชเนี่ยครับ ออกแบบมาเพื่อประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะเลยครับ ออกป้ายแดงมันนี่ราคาเกือบเกือบห้าแสนนะครับจริงๆแล้วต้องแพงกว่านี้ครับเพราะว่ารัฐบาลช่วยสนับสนุนนะครับ ทำให้ราคาออกป้ายแดงถูกนะครับแต่ตอนมาเป็นมือสองก็ถูกเข้าไปหนักๆเข้าไปครับคุ้มค่าน่าใช้มากครับเหลือแค่สองแสนนิดๆแต่รถใหม่ๆสภาพขนาดนี้ใช้ได้ยาวๆคุ้มมากคุ้มค่ามากเลยครับรับรอง นี่ครับอัตราเร่งนี้ครับขับประมาณเกือบเกือบร้อยพวงมาลัยก็นิ่งๆนะครับ อย่าคิดว่ารถเล็กแบบนี้จะขับออกต่างจังหวัดไม่ได้ครับสบายเลยครับขับปกติเลยครับขับดีครับ ยูเทิร์นนะครับ นี่ครับโอ้วงเลี้ยวแคบมากนะครับ วงเลี้ยวแคบจริงๆครับขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ แอร์เย็นมากเลยนะครับคันนี้ มีฟิล์มลามิน่าให้อยู่แล้วนะครับรอบคันเลยนะครับฟิล์มอย่างดีนะครับลามิน่า กันร้อนได้ดีครับ สนใจมาดูรถก็ได้นะครับเต็นท์เราอยู่ไม่ไกลครับอยู่แถวมหาชัยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเอกชัยนะครับมาเส้นเอกชัยครับวิ่งตรงมาอย่างเดียวจนสุดถนนเลยนะครับข้ามสะพานตรงนู้นมานะครับแล้วก็เลยแมคโครมาหน่อยครับ ขับมาเรื่อยๆเจอโรงพยาบาลบิ๊กซีนะครับแล้วก็เจอโรงพยาบาลเอกชัยนะครับพอเห็นป้ายโรงพยาบาลเอกชัยหรือบิ๊กซีนะครับก็ชิดขวาไว้เลยครับเพื่อจะยูเทิร์นครับยูเทิร์นเสร็จก็เจอเต็นท์เราเลยนะครับมาไม่ยากครับถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับโรงพยาบาลเอกชัยอยู่นี่ครับพอเจอโรงพยาบาลเอกชัยนะครับแล้วก็ชิดขวานะครับเพื่อจะยูเทิร์นนะครับ นี่ครับเราชิดตบขวายูเทิร์นได้เลยนะครับ ม้าสีฟ้านี่มีกันมาไม่ค่อยบ่อยด้วยนะครับ นานๆจะมีมาสักคันนะครับสีฟ้า ใครเกิดวันศุกร์ก็รีบจับจองกันเลยนะครับเหมาะมากครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์สีฟ้า นี่ครับเราก็ยูเทิร์นปุ๊บก็จะเจอเต็นท์เราเลย มาง่ายครับ เข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยเรื่องรถเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับทางเรายินดีให้บริการ ให้เราไปวะ ให้เราไป อืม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  ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคานะครับว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไปเลยครับ ครับสำหรับมาร์ทคันนี้นะครับสีฟ้าสุดสวยคันนี้ครับเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับจัดได้เต็มนะครับไม่ต้องดาวนะครับสภาพสวยครับชอบยังไงเข้ามาต่อรองกันได้ครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันต่อไปคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา